หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินจนได้คำสมญานามว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติเพราะต้องก้มลงไปปักดำนาแบบนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าชาวนาที่บ้านดวนน้อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษกลับเต็มไปด้วยความสุขค่ะแล้วก็ความภูมิใจที่ได้เป็นชาวนา
อืม ค่ะแต่จะด้วยเหตุผลอะไรนั้นนะคะวันนี้คุณปุ้ยก็จะพาไปหาคำตอบกันนะคะเห็นบอกว่าไปสมัครเป็นลูกศิษย์หัดใช้ควายไถนากับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูลีลาคุณปุ้ย
ใช่จะสนุกแค่ไหนนะคะไปชมกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ก็พามาที่บ้านดวนน้อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษค่ะหนึ่งในพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะคะแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเราค่ะไหนๆก็มาถึงถิ่นแบบนี้แล้วนะคะก็ขอทำตัวเป็นสาวน้อยบ้านนาไปลุยทุ่งค่ะเรียนรู้วิธีการทำนาแบบดั้งเดิมนะคะไม่ใช่น้องควายเหล่านี้ละค่ะ อ้าวโอ้ยน้องควายจ๋าเดี๋ยวไปทำนากันนะ
ตกเดือนหกหน้านา กบเขียดพากันห้องแซวแซวฤดูการเฮ็ดนามาแล้ว
สายฝนที่โปรยปลายลงมาสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับท้องไร่ท้องนาเป็นสัญญาณว่าฤดูแห่งการทำนาไถคราบปักดำได้มาถึงแล้วล่ะค่ะ
เกี่ยวแล้ว คนลง ควายดำตัวเดียวเห็นมา
ชาวบ้านดวนน้อยอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ในพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้แหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศต่างก็ร่วมใจการนำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะ
แต่ควาย คือบ่ตา ในนาที่ ทำ ตกกา มาปักดำ
มาประกอบพิธีบูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการเรียกขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้าน
คน ทำผักให้ทัน แท้ แต่ง แต่งแต่
ก่อนที่จะลงมือทำนาเพื่อคุ้มครองให้การทำนาประสบความสำเร็จปกปักรักษาข้าวในนาให้งอกงามค่ะ
แท้ มาตำ จนบ่มีเงิน นั่งเที่ยวให้ทอง
ให้มาปกปักรักษาคุ้มครองบ้านดวนน้อย
ดำ เขามีแต่แหลก
ขอให้บ้านดวนน้อยจงเจริญเจริญเถินสาธุ
ดำบ่อยากมา
ตาคำกุลวงศ์นายฮ้อยคนสุดท้ายแห่งบ้านดวนน้อยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ยังคงใช้ควายในการทำนาไถคราดและก็เป็นครูจำเป็นสอนผู้ให้ใช้ควายไถนาอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งตาคำก็ยินดีและก็เต็มใจอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะได้ถ่ายทอดวิถีการทำนาแบบดั้งเดิมให้กับลูกหลานสืบต่อไป
อาย มาดำแน่
เริ่มจากการไถพลิกหน้าดินกันก่อนเลยค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่เจ้าทองดีกับแอกแล้วก็คันไถคู่กายของตาคำค่ะที่ฝากรอยไถไว้บนผืนนามาไม่น้อยกว่า 30 ปี
ดำให้แน่ มาดำให้น้องแน่ มาเฝ้าเลยเฝ้าเลยขอเฝ้า
ไถนานี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะไหนจะต้องคอยบังคับคันไถให้ตรงทางแล้วก็ยังต้องคอยวิ่งตามเจ้าทองดีควายหนุ่มที่ผ่านสมรภูมิการไถมาอย่างโชกโชนค่ะที่จำเอาจำเอาเล่นมาพูดแทบจะหกเขมรหน้าขมำไปเลยทีเดียว
ว่า
จบจากการไถนาแล้วนะคะก็มาต่อกันด้วยการไถคราดเพื่อให้ดินร่วนแตกออกจากกัน
ฝน เมฆลอย
ตาคำบอกว่าทั้งคันไถและก็คราดแบบดั้งเดิมนี้หาไม่ค่อยได้แล้วในปัจจุบันเพราะมีพวกพ่อค้ามากว้านซื้อไปแทบจะหมดหมู่บ้านเลยละค่ะ
ทางกำ ผู้ดูแล อยากมีคนที่
และเจ้าของนาหลายคนก็หันไปใช้ควายเหล็กที่สะดวกกว่าไถนาได้รวดเร็วกว่ากันไปหมดแล้วละค่ะ
ผู้ ส่งอายลงมาดำนา
สุดท้ายก็คือการหว่านข้าวนะคะโดยจะเอาข้าวเปลือกที่แช่น้ำทิ้งไว้ 1-2 คืนใส่กระบุงลงหว่านในนาที่ชุ่มน้ำโดยต้องหว่านให้เมล็ดข้าวกระจายไปให้ทั่วต้นข้าวจะได้ไม่กระจุกตัวแน่นเป็นหย่อมๆเดี๋ยวข้าวที่งอกขึ้นมาจะไม่สมบูรณ์ค่ะ ส่วนเจ้าทองดีนั้นนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการเป็นครูผู้ช่วยสอนผู้ทำนาในวันนี้แล้ว ก็ได้รับรางวัลเป็นฟางข้าวกองโต ให้เคี้ยวเอื้องอร่อยกันไปเลยละค่ะ ตาคำบอกว่าแม้การทำนาโดยใช้ควายแบบวิถีเดิมนั้นจะไม่รวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายเหมือนกับรถไถ แต่ก็มีความสุขที่ได้ทำนาร่วมกับควายเพื่อนรักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่เกิดเรื่อยมาเป็นนายฮ้อยออกค้าควายในต่างถิ่นจนกระทั่งมาลงหลักปักฐานทำนาเลี้ยงชีพจนถึงทุกวันนี้ล่ะค่ะ แล้วคุณตาผูกพันกับควายยังไงบ้าง
ผมว่าฮักมันผมก็มา
ให้แน่
ใจก็มาต้องเคลื่อนมาดังเพื่อนดังไฟ
มาแล้ว ให้แน่ดำให้แน่มา
คือสามารถกับผ้ามันไปเรื่อยๆแล้วครับ
แน่สติวันแลสนายเอ้ยอย่ามีปัญหาฝากกันเข้าเลย
ฮักช่วย ตรงมาก ฮักมันเพราะว่ามันพาไปได้พาให้กินได้
ขอ
ผ้าขาดให้ใช้หน้าไปใช้ผ้าไป
พอตามเคยขอ
คู่เป็นคู่ตาย
พอตามเคยอย่าถ้าไม่มีมันนี่เรา
ช่วย ถ้าไม่มีมันผมก็อยู่ไม่ได้
อีพอ
คันไม่มีเขาผมก็ไม่ได้อยู่เลยเพราะว่าอยู่กับ คือว่าเพื่อนนี่มันใช้ได้หลายอย่าง
ค่ะ
ขี่ก็ได้จับเป็นก็ได้ขายแล้วครับ
ฝนตกเดือน
ค่ะ
หักมาแต่ดังจะเรียนมาจะพอเป็นไงเกิดขึ้นมาผมมันมีเพื่อเลยนะ
หก น้องใจ ทางไกล
แม่พาเลี้ยงเพื่ออย่างว่าก็เลยเลี้ยงมาเรื่องเขียนปากกาบ่เป็นหรอกผมเขียนหนังสือบ่เป็น
ดู มีคนที่หูใจ
ก็เลยขอทำนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ขอทำหน้าไปจนว่า
กราบ
บัดชีวิตเจ้าของบัดคมไอ
ท่านเทวดา ไอลงมาดำหน้าซอยแน่
อารมณ์หายใจเจ้าของมันขึ้นมาได้ก็คือมันจบไปเลยนะครับ
ซอย หน้า มาซอยน้อง
ตาคำยังบอกอีกนะคะว่าการเป็นชาวนาปลูกข้าวนั้นแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมั่งมีเหมือนคนอื่นๆแต่ก็มีความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้จากการสืบทอดภูมิปัญญาแห่งท้องนาจากบรรพบุรุษการได้ใช้ชีวิตอย่างเพียงพอและพอเพียงตามประสาของพี่น้องชาวอีสานคือสิ่งสำคัญค่ะที่ทำให้บ้านดวนน้อยเป็นชุมชนชาวนาที่ร่ำรวยความสุขและเต็มไปด้วยความภาคภูมิในความเป็นชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช
ชาว่นาไทยเรากว่าเราจะได้เมล็ดข้าวออกมาแต่ละเมล็ดเมล็ดเนี่ย
อืม
บางทีทานข้าวเหลือเนี่ยสงสารชาวนา